แบบสามัคคีได้นี่นะ แบบสวนสามัคคีได้นี่เด้อ นั่น โอ้มื้อนี้ม่วนคักเนาะมื้อนี้ ครบทีมได้นี่ครบทีม ครบทีมเบิ่งแม่เฮานี่เพิ่นเฮ็ดอัน อันนี้แม่นต้นกะเพราบ่นี่แม่ ต้นกะเพราเนาะ จักหน่อยเกิดอันแห้งเด็ดแห้งแตกดอก อันนี้เอ้ยตุ้ยเอาอันน่ะกะเพราสิไปผัดเด้อนี่เนาะ เริ่มแล้วแห้งแห้งอันต้นเตี้ยๆหักบ่ดูถูกเด้อนี่หอม
หอมเด้อบักพริกขี้หนูเด้อ
ๆเอ้ยสาวๆ สาวๆขุดมัน สาวๆขุดมัน สาวบ้านสวนเฮาไข่อุ้ยล่มมา ล่มมาสาวเหล่บ้านนา เออ สาวเหล่บ้านนาบ่บัดนี้บ่แม่นสาวเหล่เด้อนี่ฟ้าเอ้ยฟ้าสีเหล่ๆว่าได้นี่นะ
หนึ่งสองสาม
ปาติโทเทคนิคการขุด เอาเลยจัดเลย คุณนะ เออ
หัวมัน
บ่บ่เอาสมีก่อนบ่พอเราบ่ได้ตัดใบทำนี้เด้
เออตัดทำนี่ล่ะ
อ่าโอเค
ออกละอันนั้น ต้นนี้
กลางนะ
อ้าวน้องสาวคนสวยเฮานี่เฮ็ดสวนเฮ็ดหยังก็เป็นน่ะล่ำก็ม่วนอีก
เด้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 
เออ เออแน่
นี่ไง
ๆอ่าฮะ
อย่าเฝ้าอันนักแสดงอย่าเฝ้า
นักแสดงยังบ่ฟ้าวบ่พุ่นน่ะ อันวัยรุ่นทั้งหลังก็อยากเบิ่งว่าซั่น เอาวัยรุ่นอยากเบิ่ง
ต้องได้คือออกว่าหนุ
โอ้ยข่อยซับ
โอ้ยซับหัว
บ่ดึงได้หวะ
บ่เลย
มันมันหยาบอยู่
หยาบ
มันซับหัวมัน
มันเลิกเด่นเลิกเลิกได้นกซับ
ดึงขึ้นมามิว้าว
มันยังสิเป็นต่ออยู่นั่นนกเอ้ย
เพราะว่ามาฟังอีกวันนั้นข่อยเอาลูกเอาลูกมันไว้เด้
ฟังอีกฟัง อุ้ยอุ้ย
หัวหน่อยมาฝังลงดิน
แบบว่าอัน
เออ
ใบก่อน
เออ ออกใบ
เอาใบเอาใบออกแล้วมันมันออกหากแล้วเขาก็เอาไปปักอันละอันละอันแล้วก็เป็นเลย
โอ้ ปาด
หัวซ้ำนิดนึงมันก็เป็นนะมันออก
เออฮะ
ยามมันออกมันก็ออกใบ
โอ้คักคักคัก
ตะวันเดี๋ยวมาเบิ่งเอาหัว
โอ้ตัวนี้จบเจือเด้เนี่ย
งาม
มันหลาย
งามงามงาม
เออ
น้อยๆมะเขือ
เอามันมันมันยาวเลยหั่นน่ะ มันยาวเลยนะ
มันมีหลายได้ตัวนี้
ระวังเสียงตามเสียมเด้อ
ก็บ่มีความสุข
เบิ่งเขาโอ้
หัวบักใหญ่
งามงาม
ปาดปาดปาด
ปาด
บ่คันพ่อหัวใหญ่ล่ะกะเอาแม่ทั้งใหญ่ทั้งยาวให้แน่แม่ เอาจักบาท
ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งหล่อโอ้ยจังแม่นเนาะ
โอ้ยยังยังบ่สุดเด้อนกเอ้ย ขุดลงไปอีกขุดลงไปอีก
โอ้
ใบมันหลาย
ยแซวขนาด
อี
งามงาม
ม่วนตัว
ม่วนคัก
โอ้พี่นะตัวนี้นะ
ละเด็ก
โอ้
คุณน่ะ อุ้ยนุดก็มักแล้วหั่นน่ะทั้งใหญ่ทั้งยาวนั่นเออ
งามงาม คุณน่ะ
แล้วบัดเออบัดมาใกล้ๆโอ้
นกเจ้าต้นมันออกไหมนกโอ้
ไหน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 
นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เจ้าต้นมันออก
จะดึงออกรถต้นมันน่ะ
โอ้ละละ
จะดึงออกอันนั้นวะล่ะ ดึงบ่ได้เอ้ย
บ่ขึ้นเด้มันเหนียว
ดึงบ่ได้มันจอง
เออฮะต้องต้องคุดต้องคุด
ก่อใหญ่นี่นะ
โอ้ลาย
เห็นเลยเนาะ
โอ้โห
เออตัวนี้มันบ่ขึ้นละมีแต่ตัวนั้นเอ้ย
ย
แม่
ปีหน้าบ่ได้นี่น่ะ
โอ้โหโอ้โห
ยาวใหญ่อีหลีเด้อพูดอะพูดอะ
เออ
ปีละเทื่อ เดือนพุธมันแล้วเด้บ่บ่
บ่บ่บ่ขึ้นแล้ว
บ่ขึ้นแล้ววะนี่
ขึ้นละเอ้ย
เมื่อเท่านี้วะนี่แม่น้อง
มันโดนนะนี่ปลูกตั้งแต่เดือนน้อง
เออ มันมันบ่อันนั้น เออบ่แม่นเขาเอิ้นหยังอ่าอ่า
ป้าสองก่อนี่หลายเนาะ
มันเหนียวหั้นนะมันเหนียวเหนียวหั้นนะมันเหนียว
เออยามันละบ่ต้องลงเอื้อเสียไว้
ที่คุณหากันได้สองขอนี่มันบ่ตายวะมัน
เอื้อเอา บ่บ่ตาย
แล้วแต่โกเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนักแสดงสองคนผู้กำกับแปดบัดนี้ <laughs>
สิปั่นเงินแนวใดสวนเด้อพ่อปีหน้าสิบ่ได้กิน
เบิ่งเบิ่งลูกค้าเยอะแยะ ลูกค้าเยอะแยะเลยมื้อนี้ นี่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 ลูกค้าเยอะแยะ มาซื้อแตงโมแหน่มาซื้อ หลายอย่าง
นกมันยามักโมเป็นนะเห็นบ่
เจ้าในขนาดมีพยางพุ่งอยู่ไปแล้วยังเห็นเป็นตีนะ
เอ๊ะ
แตกเนาะ
เออมันแตก
มันยั่วพวก
อู้เสียดายเนาะหัวใหญ่
หัวเดียวกัน หัวเดียวกันมันแตกเลย
หัวใหญ่โพด
แตก
เออใหญ่ไปตัวนี้น่ะ
ระวังด้วย
ระวังมือ
ใหญ่ใหญ่
เออมันแตกใส่มือเด้อ งูมักแตกอยู่
ไปพาเบิ่งก่อน นุดนุดเขาต้องไปพาเบิ่งก่อน
พูดอย่างไรหรอกกูจะได้เก็บผัก
ว่าสิ แมน
มันนอนอยู่ดาวก้อนเนาะ
อ่าได้ยินไหม
สาวสวนคนสวย
ประมาณจักโลอันอันอันนาง
ห้าโลบ่ได้นี่นะสั่งบ่ได้สิ่งนี่นะ
อ่านางจับมันละบ่
นั่นมันก็มีหลายเสียงเด้เนี่ย แหลมเอามีดเจ้า
โอ้ย
แดกเขาจะ
ก็เป็น
อ่า
หลายเสียงหลายสี
หักมันออกเลยเวลา
เออ
เวลา
เออ
สีหยังสีหยัง
มันคือบ่บอก
เออยังยัง
ขอเสียมหน่อยขอเสียมหน่อย
เอาบัวเรืองกระแดงบัวเรืองกระแดง
เตรียมนะเตรียมเด้อ
บัวเรืองกระแดง
ลง
บัวเรืองกระแดงมานี่
ตั้งตั้งขึ้นแต่ก่อนจะเอาลงทางนี้มันกันยังบ่ได้นะ
มาทางนี้เราค่อย นั่นออกงาออก
อยากเห็นเด้
โอ้ย
เอาโบเรื่องกระแดงเลยเอา
สียังสียัง ขึ้นมาแดงเด้อ
โอ้ยออกเป็นสีขาวซ้ำมันนี่
แดง
โอ้ยมัน
ยังบ่แล้วไป
โอ้ยมันสีบ่
โอ้แดง แดงแดง
ค่อยได้พวกมึงเนี่ยเอาอย่างเอาหลายเด้อ เด้อ
มาสุมาแล้วกันสิมาฆ่า มาสุพี่
แต่บ่ได้ซื้อให้ฮู้บ่มีเวลาเบิ่ง
ไปแล้วไอ้มัดเขาบ่เห็นเมียเจ้า
ยังบ่สุกคัก ยังบ่สุกคักเก็บ หวานบ่ กรอบบ่ แต่ท่านเด้อคันซื้อบ่ท่านละอดเด้อนี่นะ เออ แม่ค้าก็ขายน้ำบ่ท่านบัดนี้ ขายเกลี้ยงเลยบ่เหลือยังเบิดบัดนี้ <laughs> ขายเกลี้ยงเลย จ่ายเงินแล้วเอาของกลับพร้อมนั่นปาดมื้อนี้น้องสาวเฮารวย
หลังจากเสร็จภารกิจขายของเรียบร้อยเบิดแล้วเฮาก็จะมากินข้าวกันได้บัดนี้พี่น้อง เบิ่งแหม่ผักสดจากสวน วันนี้กินข้าวปุ้นน้ำแจ่วพี่น้องเชิญนะคะ เฮานัดกันกับน้องๆว่าเฮาสิเฮ็ดอานะสวนเอ่อบาเบียแล้วก็จะขายขนมจีนแบบหลากหลายชนิดเนาะจ้ะถ้าว่าเพื่อนๆท่านใดสนใจคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ อ่ามื้อหนึ่งเฮาต้องจัดแบบว่าเป็นงานอยู่ในสวนเนาะมีดนตรีมีอาหารเป็นสวนอาหารแล้วก็มีอ่าน้องสาวเฮานี่เป็นนักร้องกล่อมบรรเลงอ่าเล่นดนตรีรำวงกันโอ้ยม่วนคักเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็แม่นแกงหมักบวบพี่น้องหวานจั๊วะ แล้วก็อันนี้มันม่วงสดๆเพิ่งขุดมาเมื่อตะกี้นี่เองนะคะก็มานึ่งสู่กันกินนะจ๊ะพี่น้อง ผู้ใหญ่ก็ happy เด็กน้อยก็ happy พี่น้องหันให้อาหารสัตว์นะจ๊ะกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามนะคะ พบกันคลิปต่อไปพี่น้องสวัสดีจ้า